ไปดูความคืบหน้าเหตุเพลิงไหม้นะคะพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแม่เสรียงที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะวันนี้ตำรวจภูธรแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนเตรียมเรียกผู้รับเหมาซ่อมแซมพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแม่เสรียงสอบปากคำนะคะกรณีการปรับปรุงว่าจะเกี่ยวข้องกับเหตุเพลิงไหม้หรือไม่ขณะที่ช่วงบ่ายวันนี้ค่ะตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะเข้าไปตรวจสอบอาคารที่ถูกเพลิงไหม้ ชาวบ้านอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนและนักท่องเที่ยวมายืนดูตัวพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติแม่เสรียงซึ่งเป็นสถานที่เก็บรักษาสิ่งของและแสดงประวัติของชนเผ่าในอำเภอแม่เสรียงและถูกเพลิงไหม้เมื่อวานนี้ทำให้เสียหายทั้งหมดโดยผู้ที่มายืนดูต่างแสดงความคิดเห็นกันอย่างหลากหลายและเสียดายพิพิธภัณฑ์ที่ถูกเพลิงไหม้เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่นักท่องเที่ยวจะมาแวะเยี่ยมชมโดยวันนี้ตำรวจภูธรแม่เสรียงจะเรียกผู้รับเหมาบริษัทเลิฟยูเจ้าหน้าที่รปภพิพิธภัณฑ์แม่บ้านมาสอบสวนและตำรวจพิสูจน์หลักฐานจะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุในช่วงบ่ายวันนี้ นายพิพัฒน์เอกพาพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนเปิดเผยว่าความเสียหายครั้งนี้ไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านบาทสำหรับอาคารได้รับงบประมาณสนับสนุนจากกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและเงินยุทธศาสตร์จังหวัดรวม สามสิบ ล้านบาทเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์บ่งบอกถึงกลุ่มชาติพันธุ์ประเพณีวัฒนธรรมภายในจำลองวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของชาวแม่เสรียงชนเผ่าต่างๆเช่นกะเหรี่ยงละว้าและจัดแสดงวิถีชีวิตงานประเพณีศาสนสถานที่สำคัญพิพิธภัณฑ์แม่เสรียงเปิดให้เข้าเยี่ยมชมครั้งแรกเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะ